โอเคครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับ RealเกมMobie เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Tarisland นะครับผม ในวันนี้เนี่ยจะมาลง dungeon ที่ชื่อว่าหอสมุดแห่งความชุลมุนนะ เป็น dungeon ค่อนข้างยาวนะครับผม มีบอสด้วยกัน สาม ตัวนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นค่าพลังที่ต้องการในการลง dungeon นะครับผม แล้วก็ในส่วนรายละเอียดของบอสทั้ง สาม ตัวที่เราจะต้องเจอภายใน dungeon นะครับผม ส่วนในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีเคล็ดลับในการผ่านบอสแต่ละตัวให้เราได้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม
นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะ ลองไปลงแบบ แบบ แบบยากมานี่สู้ไม่ไหวนะ ไปถึงเจอบอสตัวสุดท้ายสู้ไม่ได้จริงๆนะ สามรอบไม่ผ่านนะ เดี๋ยวให้เลเวลเยอะนี้ค่อยไปลงใหม่นะ อันนี้ก็ลงแบบปกติไปก่อน แบบปกติน่าจะไหวอยู่นะ
Dodge.
นี่ผมปรับภาพให้แบบลื่นไหลนะไม่ได้ปรับภาพเอาสวยนะ
Heal up in time.
ให้มันเน้นลื่นไหลไป ก่อน
Stage change.
โอ้ยโดนอะไรโดนอะไร
Dodge. Speed up to get away from the big bad wolf.
แกะ แกะเนี่ยคือเราต้องวิ่งหนีนะ ห้ามให้มันกินนะ จนกว่าเวลาจะหมดนะ ยี่สิบกว่าวินะครับผม เอาวิ่งไปเรื่อยๆนะ ห้ามให้หมาป่ากินเราได้นะ เออ หมดแล้วนะ หมดเวลา เราก็ใส่ก่อนเลยเราเปิดก่อนเลย
Heal up in time.
skill ชุดโล่ก็ดีนะ skill ชุดโล่ของอาชีพนักรบนะ จะเน้นป้องกันนะมีเกราะมีเพิ่มเลือดด้วยนะ
Dodge.
ต้องต้องหลบนะต้อง dash หลบนะวงกว้างมากนะ
Dodge.
ลงแบบ
Please change.
แบบยากเมื่อเช้าไม่ผ่านนะแรงจริง มี skill นี้ดีนะ skill นี้ของอาชีพนักรบนะเดี๋ยวก็ใช้นะ
Attack, minions. Attack, minions.
เดี๋ยวลองใช้ skill นี้ให้ดูใช้ที่ delay มันจะน้อยอ่ะพอใช้ปุ๊บเนี่ย delay skill แต่คนอื่นหน่อยค่อนข้างไวนะดูครับ
Heal up in time.
กดปุ๊บมากดปุ๊บมา หมดแล้วนะ ปาดแล้วผมหมดแล้วก็ปาด ไป ได้ของด้วย ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ ได้แหวนนะ นี่ skill ชุดนี้นะชุดน้ำแข็งเนี่ย เนี่ยถือว่าแรงนะไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้ป่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเอาเปลี่ยนได้ครับผมเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะ มันจะเน้นแท้งเน้นป้องกันนะ skill นี้ skill สายนี้
Get away from teammates.
แต่ skill สายตะกี้ก็ดีนะสายธาตุธาตุโจมตีนะโจมตีหมู่ ก็ค่อนข้างชอบนะ เนี่ย กด skill เนี่ยเราได้เกาะ ส่วนมากก็ใช้อยู่สาม skill เนี่ย skill นี้อะไรเมื่อใช้การ โจมตีสร้างศักยภาพสองร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี
Heal up in time.
ใช้โลก ก็ delay ค่อนข้างไวกดได้สองทีนะ เนี่ยได้เกาะเลย Dungeon นี้ค่อนข้างจะยาวนะผม
Huh? Get away from teammates.
นี่พุ่งใส่เลย นี่ เนี่ยกด skill สองเราจะได้เกาะ รับความเสียหาย ค่อนข้างดีเลย เฮ้ยกดผิด กดฮิว กดเพิ่มฮิวเพิ่มพลังป้องกันโอ้โหเสียเลยทีนี้รอนานเลยแปดสิบเอ็ดวิ
Knock the earth balls to stop the boss from absorbing it.
โทษที ถือว่าชนได้นะตัวนี้นะเราไม่ต้องเล่นโล่ก็ชนได้ ไม่ต้องเล่นสายโล่เราก็ชนได้นะสายนักรบนะไม่ใช่สายโล่ นะ
Rescue teammates.
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะสายที่ถือโล่นะ ตัวนั้นเท่นะผมผมว่าเท่นะตัวนั้น ตัว มันจะมีสองเพศด้วยนะมี เพศผู้หญิงด้วยนะอาชีพนั้นนะน่าจะเป็นอาชีพเดียวนะที่มีสองเพศนะ อาชีพ นี้ไม่มี
Knock the water balls to stop the boss from absorbing it.
นะ มันไม่มีโจมตีออโต้นะ
Rescue teammates.
เนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้ต้องช่วยเพื่อนนะ เป็นอย่างนี้ต้องช่วย
Knock the fireballs to stop the boss from absorbing it.
ตีนะ ไม่งั้นเพื่อนตายนะ นี่ skill ulti เรามา ulti เรามา ulti เรามาใส่ยับ ulti เรามา ulti เรามา เฮ้ยกดผิดอีกแล้วเปิดฮิวอีกแล้วโอ้โห
Rescue teammates.
เล่นในโทรศัพท์นี่ skill มัน เล็กนะกดยาก โอเคผ่านตรงนี้ไปได้นะ น่าจะมีต่อนะผม เนี่ยครับตัวเนี้ยโหดเช้ามาถึงตรงนี้ตายนะแต่เป็นระดับยากนะครับผม ได้หัวมานะ อันนี้ระดับธรรมดาน่าจะผ่านได้นะครับผม แต่เมื่อเช้าเล่นระดับยากไม่ผ่านนะมันโหดมาก เดี๋ยวสักเลเวลสี่สิบจะค่อยไปลงแบบยากนะ ดูแล้วน่าน่าจะต้องเลเวลสี่สิบแล้วถึงจะง่ายนะเลเวลสามสิบก็ยัง ก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะแต่ก็เหนื่อยหน่อยผมว่านะ ต้องหาต้องต้องมีพระเก่งๆอ่ะ ถ้าพระไม่เก่งนี่ตายแน่นอน
Concentrate. Attack.
ดูแล้วน่าจะสำคัญทุกอาชีพนะยิงแรงทุกอาชีพเลยนะ โจมตีแรงทุกอาชีพอยู่ที่เราเล่นนั่นแหละ ใครชอบอันไหนก็เลือกเล่นอันนั้นได้เลยนะ
Concentrate. Attack.
เสียงอาจจะเบาๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมขออภัยด้วยนะ ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็ลองโหลด WeChat มาแล้วก็สมัครดูนะครับผม จะบอก เทคนิคนะในการสมัคร WeChat เนี่ยให้ให้ใช้ Facebook สมัครนะครับผมจะง่ายนะใครมี Facebook ก็ลอง ใช้ Facebook สมัครดูนะครับผม หรือไม่ก็ลองถ้าไม่อยากใช้ Facebook จริงก็ใช้ Facebook ปลอมก็ได้ครับผมสมัครใหม่เลยนะแล้วลองเอา Facebook นั้นนะมาสมัครเล่นเกมดูนะครับผม เพราะว่าก็อีกเก้าวันนะครับผมกว่าเซิร์ฟ Global จะเปิดนะก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะเรามีเวลาอีกเก้าวันเราก็ แปดเก้า วันเราก็เล่นได้นะครับผม คืออย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าแนวทางครับ ผมว่า
Get away from teammates.
แต่ละตัวเป็นยังไงนะทำยังไงมั่งนะ พอเปิดเซิร์ฟ Global เราก็ จะได้สบายหน่อยนะครับผม จะได้มีแนวทางจะได้รู้เส้นทางว่าต้องไปทำ quest ตรงไหนอะไรยังไงก่อนนะ เข้าใจระบบได้ด้วยนะครับผม ก็ดีนะเหมือนเราได้ลองเล่นไปก่อน ก็ลองสมัครดูนะครับ WeChat ที่ผมสมัครเมื่อวานก็ ทีเดียว ได้นะ
Get away from teammates.
จริงๆเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะต้องสแกนให้ให้ให้เพื่อนที่มี WeChat เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ของเราก่อนนะแต่จริงๆแล้วก็ ให้เพื่อนเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งรหัสมาให้เรานะแต่เมื่อคืนนี้ผมไม่มีนะผมก็เล่นได้ปกติเลยนะ แต่ใช้ Facebook สมัครนะครับผม โอ้ลงลงระดับปกตินี่สบายอะแต่เมื่อเช้าลงแบบ แบบยากนี่ไม่ผ่านนะ เจอตรงนี้ตายตลอดเลยไม่มีโอกาส ได้ยืนเลือดเต็มขนาดนี้นะหัวซุกหัวซุนเลยเมื่อเช้า น่าจะเป็นที่ เลเวลน้อยด้วยนะที่มาลงกันเมื่อเช้านี่เลเวล เฮ้ยในนี้ก็เลเวลน้อยนะไม่รู้ว่าบอทหรือคนนะเนี่ยเลเวลสิบสองเนี่ยบอทหรือเปล่า แต่เมื่อเช้ามีคนด้วยนะ ไม่ไหวแต่อันนี้บอทอะ ระดับปกติน่าจะเป็นบอทนะ ไอ้สายโล่นี่ถึกดีนะแต่ว่ามันมันมันตีช้า ไม่มี skill หมู่เลยอะ skill หมู่ก็เต็มที่สองตัวนะ โจมตีสองตัวสามตัวเนี่ย skill นี้เนี่ยสองสองสามตัว
Get away from teammates.
ทีเดียวแต่ถ้าเป็นสายดาบ ตรงนั้นหมุนทีก็ เยอะครับนานด้วยนะ ทำ damage ได้ดีด้วยนะ เนี่ยครับเมื่อเช้าโดนท่านี้ตายนะทีเดียวกระเด็น
Get away from teammates.
นี่ขนาดระดับปกติใช้เวลาลงสิบสี่นาที ถ้าเป็นระดับยากอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงครับผมว่า อยู่อันดับสามทำ damage หนึ่งแสนอันนี้อะไร damage damage ที่ได้รับ อืมเราได้รับเยอะสุดป่ะอ๋อนี่มีคนรับเยอะสุดนะ ได้อัตรา rank A นะ การลง dungeon ได้ อี เอ็กซ์ พี สองพัน ใช้เวลาลงสิบนาทีสิบสี่นาที ตัวนี้ตัวสุดท้ายครับ เมื่อเช้าไม่ผ่านนะมาถึงตรงนี้นะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าถูกใจหรือชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์และให้กำลังใจกับ RealเกมMobie ในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ สุดท้ายก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ